คลิปนี้พิเศษหน่อยนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะออกกำลังกายโดยใช้พื้นที่น้อยๆแล้วก็ทำ challenge กับตัวเอง ใครที่อยากมีขาสวยและก้นเด้งโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะคะ ให้ใช้คลิปนี้ค่ะ สามารถทำได้ทุกวันเลย เริ่มต้นด้วย basic squat นะคะทำ 20 ครั้งค่ะ มาต่อด้วย leg lunge ท่านี้นะคะ การทำท่านี้สามารถยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าได้ด้วยค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะที่ไม่สามารถงอเข่าหลังได้ 90 องศาเหมือนเข่าด้านหน้า ก็ให้ทำตามนี้ได้เลยค่ะ เวลาย่อตัวนะคะ เข่าลง 90 องศา แต่ขาด้านหลังตึง กล้ามเนื้อด้านหน้าตึงค่ะ ทำสลับกันทั้งซ้ายและขวาเลย มาต่อที่ท่า sumo squat นะคะ เราจะกางขากว้างมากกว่าเดิม แล้วบิดปลายเท้าไป 45 องศาค่ะ ย่อตัวลง 20 ครั้ง เอาละค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาขาเบียดหรือขาด้านในมีเนื้อเยอะ ให้ทำท่า side lunge แบบนี้นะคะ หัวเข่าและปลายเท้าบิดตรงมาด้านหน้าค่ะ ย่อเข่าและกดก้นลง ขวาซ้ายนับ 1 20 ครั้งค่ะ พอเราทำครบทุกท่าแล้วนะคะ เราก็จะ hold squat ไว้ หรือการ squat ค้างไว้ค่ะ นับ 1 ถึง 30 หรือจับเวลาที่ 1 นาทีนะคะ มาสลับเล่นแขนกันบ้างนะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าหน้าแขนค่ะ เราจะใช้ดัมเบลหรือขวดน้ำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยกขึ้นลงช้าๆนะคะ 20 ครั้ง ท่าหลังแขนนะคะ เราจะจับดัมเบลหรือขวดน้ำไว้ทั้งสองมือแบบนี้เลยค่ะ แล้วพับข้อศอกไปด้านหลัง ให้ศีรษะและแขนชิดกันไว้ค่ะ บีบศอกขึ้นลง 20 ครั้ง ท่านี้ง่ายมากเลยค่ะสำหรับคนที่อยากลดเนื้อหน้าอกนะคะ ให้จับดัมเบลตามคลิปเลยแล้วค่อยๆพับเข้าออก 20 ครั้ง ทุกท่าทำช้าๆนะคะ มาจบด้วยที่ท่าหน้าท้องนะคะ แทงเข่าขวาและซ้าย 20 ครั้ง ท่าหน้าท้องในแบบยืนนะคะทำแบบนี้ได้เลย